สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ 24 ประจำเช้าอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่กาดิสวันนี้เปิดบ้านเสมอกับเซลตาบิโกไป 0-0 บีริวเสมอกับเรอัลมาดริดไป 0-0 ราโยบาเยกาโนแพ้ให้กับโอซาซูน่าไป 0-3 เกมนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากจอห์นมอนคาโยล่า รูเบนกาเซีย แล้วก็กิเก้กาเซีย แล้วก็ปิดท้ายด้วยแอตเลติโกมาดริดครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเกตาเฟ่ไป 4-3 เจ้าบ้านได้ 4 ประตูจากอังเกลกอเลียครับยิง 2 ประตูที่เหลือมาจากมาทิอุสกุนยาแล้วก็มาริโอเฮอร์โมซาส่วนทีมเยือนได้ 3 ประตูจากบอลค่ามาเยโรแล้วก็เอเนสอูนาวยิง 2 ประตู นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเรอัลมาดริดนำเป็นจ่าฝูงที่ 54 คะแนน อันดับ 2 เซบีย่ามี 50 อันดับ 3 เรอัลเบติส 40 อันดับ 4 แอตมาดริด 39 อันดับ 5 บาร์ซ่ามีอยู่ 38 อันดับ 6 บีริว 36 อันดับ 7 โซซิดัดมี 35 อันดับ 8 บิลบาว 34 อันดับ 9 โอซาซูน่า 32 อันดับ 10 แล้วก็ 11 เป็นเซลตาบิโกกับไลโยบิเกโนเก็บไปทีมละ 31 อันดับ 12 บาเลนเซียมี 30 อันดับ 13 เอสปันยอน 27 อันดับ 14 เอลเช่ 26 อันดับ 15 เกตาเฟ่ 25 อันดับ 16 กานาดา 24 อันดับ 17 มาโยกามี 23 ในขณะที่โซนตกชั้นเนี่ยอันดับ 18 กาดิสเก็บไป 19 อันดับ 19 อาราเบส 17 และอันดับสุดท้ายเลบันเต้เก็บไป 11 คะแนน มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ซัดไป 17 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ก็จะมีอาราเบสเปิดบ้านเจอบาเลนเซีย เลบันเต้พบเบติส โซซิดาเจอกรานาดา แล้วก็คู่ดึกเป็นเอสปันยอนเจอบาร์เซโลนา ส่วนคืนวันจันทร์ยังมีอีกหนึ่งคู่นะฮะระหว่างมายอร์กาพบบิลบาว